สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำโจทย์นะคะก็คือ จงหารากของสมการ f(x เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ f(x เท่ากับ x กำลังสี่ลบ สี่ x กำลังสามบวก หก x กำลังสองลบ สี่ x บวกหนึ่งนะคะอ่ะวิธีทำจาก f(x เมื่อกี้ เท่ากับ x กำลังสี่ลบ สี่ x กำลังสามบวก หก x กำลังสองลบ สี่ x ลบหนึ่ง อุ้ย บวกหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ไปหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งใช่ไหมอ่ะ หาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งก็จะได้ f x เท่ากับ สี่ x กำลังสามลบ สิบสอง x กำลังสองบวก สิบสอง x ลบสี่ โอเค ก็หา G C D ได้ ดังนี้ ด้านฝั่งนี้คือด้านซ้ายมือ ฝั่งนี้คือขวามือใช่ไหม ด้านซ้ายมือเราก็จะใส่ f(x ขวามือก็จะเป็น f prime x ตารางนะคะอ่ะ ดีกรี อันนี้ก็คือ สี่ สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหม ใส่สัมประสิทธิ์เลยก็คือ หนึ่ง ลบสี่ หก ลบสี่ แล้วก็หนึ่งไป f prime x ก็จะเป็น สี่ ลบสิบสอง อุ้ย ใกล้ไป ลบสิบสอง สิบสอง แล้วก็ลบสี่ ใช่ไหมด้านซ้ายฝั่งนี้ นี้มัน เราก็จะได้เศษ หนึ่ง ส่วนสี่ x คูณกับ x prime x ขยับนิดนึง ก็จะได้หนึ่ง อ่ะหนึ่งส่วนสี่คูณสี่ใช่ไหมก็ตัดกันได้หนึ่งแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสี่คูณกับลบสิบสองก็จะได้ ลบสามต่อไปเศษหนึ่งส่วนสี่คูณสิบสองก็ได้สาม ต่อไปเศษหนึ่งส่วนสี่คูณกับลบสี่ก็จะได้ ลบหนึ่งอ่ะ ตัวหลังก็จะได้ศูนย์เอามาลบกัน ชึบชึบชึบลบกันแล้วหนึ่งลบศูนย์ได้ หนึ่งลบสี่ลบกับลบหนึ่งก็จะเป็นลบสี่บวกหนึ่งก็จะได้ลบสามใช่ไหมหกลบสามได้สามลบสี่ลบกับลบสามมันก็คือลบสี่บวกสามก็จะได้ลบหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้เราให้เป็น r หนึ่ง x ต่อไปอ่ะทำยังไงอันนี้ มันเป็น ดีกรีสี่ ดีกรีสามแล้วใช่ไหมอ่ะต่อไปก็เอา r หนึ่ง x นี้ไปคูณอะไร เพื่อจะมาคิดกับตรงนี้ ก็คูณด้วยลบสี่ ลบสี่ คูณกับ r หนึ่ง x อ่ะลบสี่คูณกับลบหนึ่ง ลบสี่คูณกับลบหนึ่งก็ได้ สี่ ลบสี่คูณกับสามก็จะได้ลบ สิบสองลบสี่คูณลบสามก็จะได้สิบสองลบสี่คูณหนึ่งก็ได้ลบสี่เอามาลบกัน ลบสี่ลบกับลบสี่ก็ได้ศูนย์ใช่ไหมสิบสองลบสิบสองได้ศูนย์ลบสิบสองลบ กับลบสิบสองก็คือลบสิบสองบวกสิบสองก็ได้ศูนย์สี่ลบสี่ก็ได้ศูนย์อ่ะทีนี้ ได้ละ อืม เราก็จะได้ดังนั้น จี ซี ดี เท่ากับ ลบตรงนี้ นี่คือดีกรีอันนี้สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ใช่ไหมอันนี้คือดีกรีสามก็จะเป็นลบ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองลบ สาม x แล้วก็ บวกหนึ่งใช่ไหม อ่ะก็จะได้เท่ากับเราเปลี่ยนเครื่องหมายเนาะให้เป็นบวกก็จะได้ x กำลังสามลบ สาม x กำลังสอง ลบเอ้ย บวก สาม x แล้วก็ลบหนึ่งใช่ไหม ตรงนี้ ก็จะได้อะไรถ้าเราใช้เรื่อง กำลังสาม สมบูรณ์อ่ะมันก็จะได้ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม เราก็จะได้ว่าเราจะได้ว่า เดี๋ยวนิดนึง f หนึ่งเท่ากับศูนย์และ f prime หนึ่งก็จะเท่ากับศูนย์นั่นคือหนึ่งเป็นรากซ้ำของ f(x) อ่าตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะได้ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ x เดียวก็จะเท่ากับหนึ่งเห็นไหม ก็จะมาตรงกับตรงนี้ อ่ะเราก็จะได้ว่าจากจากความ x เมื่อกี้มันได้เท่าไหร่นะ อ่ะไปดูซิ ก็จะได้ ก็คือ สี่ x กำลังสามลบ สิบสอง x กำลังสองบวก สิบสอง x ลบสี่ใช่ไหม อ่ะเท่ากับ สี่ x กำลังสามลบ สิบสอง x กำลังสองบวก สิบสอง x ลบสี่เราก็จะหา มันก็คืออนุพันธ์อันดับสองใช่ไหม มันก็จะได้เท่าไหร่นะ มันก็จะได้ สิบสอง x กำลังสองลบ ยี่สิบสี่ x บวกกับ สิบสอง อ่ะ เมื่อกี้เราบอกแล้วมันก็คือ x มันก็จะเท่ากับหนึ่งใช่ไหม อ่ะ ทีนี้แทนค่า อ่ะ อนุพันธ์อันดับที่สอง x มันจะ x ก็จะเป็นหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง คูณกับหนึ่งกำลังสองลบ ยี่สิบสี่ คูณกับหนึ่งบวก สิบสอง ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง ลบ ยี่สิบสี่ บวก สิบสอง มันได้เท่ากับศูนย์ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องหาให้ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ ก็แสดงว่า พามพาม หนึ่งมันยัง เท่ากับ ศูนย์ อ่ะต่อไปหา อนุพันธ์อันดับที่สองไปแล้วก็หาอนุพันธ์อันดับที่สาม x เท่ากับ มาจากนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ x ลบยี่สิบสี่อ่ะคิดเลยทีนี้ก็จะได้ f พามพาม จาก x ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งใช่ไหมอ่ะยี่สิบสี่คูณ x ก็คือหนึ่งลบยี่สิบสี่มันยังได้ เท่ากับยี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่อ้าวยังได้ศูนย์ก็ต้องหาต่อใช่ไหมหาต่อ เท่ากับศูนย์ ก็แสดงว่า อนุพันธ์ลำดับที่ สามก็ยังเป็นศูนย์ต่อไปก็หาต่อไปคืออนุพันธ์ลำดับที่สี่อ่าเวลาเขียนสัญลักษณ์นะคะเราจะไม่เขียนแบบนี้นะ เราจะเขียนเป็นตัวเลข ตั้งแต่สี่ขึ้นไปนะคะ ดับสี่ x ก็จะเท่ากับ ขีมาจากนี้ก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ก็จะได้ แสดงว่า มันเท่ากับศูนย์ไหมทีนี้อ่ะนี้ไม่เท่ากับศูนย์แล้วใช่ไหมเพราะว่าอันนี้มันคือยี่สิบสี่ อ่าทีนี้เราสรุปได้หรือยังอ่ะสรุป ได้ว่า ราก ทั้งหมด ของ f(x) คือ หนึ่ง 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 แล้วก็หนึ่งใช่ไหมอ่ะวิธีการสังเกตนะคะว่าได้รากทั้งหมดมีกี่ตัวอ่ะเราไปดูตัวของ ดีกรีนะนี่ดีกรีมันเท่ากับสี่แสดงว่ารากซ้ำก็สี่ตัวอ่ะ